ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี
ถ้าตอนจบอันนี้ ถ้ามันจบอันนี้ดูไปจบคอร์ด
ด้วยดี
แต่ก้องฟังแล้วก้องรู้สึกเหมือนอะไรวะ ครูฟังแล้วครูเหมือนเราเหมือนฟังพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์อ่ะ
นิดนึง
เนี่ย
ล่องๆหน่อย
ล่องๆคืออะไรครู
ไม่รู้มันเหมือนเพื่อชีวิตนิดๆอ่ะ
อาจจะติดฟัง เจอเครื่องแรกมา
ได้รู้และได้ยินเลยค่ะ
แต่นี่ไม่ต้องบอกเลยนะร้องตรงเองอัตโนมัติ เพราะว่าร้องหนีสำเนียง
ล่องตรงคือ อ๋อ พยายามค่ะ
ใช่ป่ะมันก็เลยมีความตรง
มัน
ใช่
เกิดขึ้นไม่งั้นเขาก็ไม่ค่อยตรงหรอกคน
ใช่เพราะ ของพี่เป้า
ใช่
ของพี่เป้าจะเป็น
แต่ว่าเป็นเรื่อง
นี่
dynamic ถ้าเติมแล้วก็จะชัดกว่านี้
ไม่แต่จริงแต่จริงถ้านันทำแบบหวานกว่านี้
ถ้าแบบนั้นทำเวอร์ไปมันจะทำให้พอดีไหม หวานเลย
ใช่อยากให้หวานกว่า
คือพอ
หวาน
นี้ด้วย
มันหวานนั่นจะติดว่ามันต้องลดเสียงเป็นอัตโนมัติมาเหมือนแบบหวานแล้วต้องแบบอย่างเงี้ยครูมันต้องแบบ
คือจะต้องเบาใช่ไหม
ใช่ใช่มันแบบมันชินอะที่แบบที่ลดเสียงโดยแบบอยู่ๆก็ลดเลยอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นแล้ว อย่างแบบว่าถ้าครูบอกว่าหวานก็จะ
ได้รู้และได้ยินในข่าวร้ายบางอย่าง ได้รู้ทุกครั้งก็ยังห่วงใย
แต่น่าสนใจกว่าแต่ว่า
ใช่
แล้วมันเบาได้เหรอไม่
ได้
ก็เอาอันนี้เอา feel ก่อนสิแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันแค่เครื่องดนตรีชิ้นเดียวแล้วก็เอาอย่างนี้ก่อนได้
เพราะดนตรีมันมีแค่นี้นันดนตรีมี
feel ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันขาดน้ำหนักเราก็ว่าอีกทีนึง
ใช่แล้วก็ค่อยใส่เข้าไป
ใช่แต่กูก็ต้องการน้ำหนักแหละแต่ว่าก็ต้องการหวาน
ใช่ เนี่ยน้ำหนักและหวาน
คือหวานก่อนถูกไหม
แล้วก็เน้นบางอย่าง
ได้ค่ะลองหวานรอบนึง
เน้นความจริงๆจริงๆจริงๆน้ำหนักมันคือครู ว่าน้ำหนักมันน่าจะเกิดจากอารมณ์
dynamic ด้วย
เข้าใจป่ะประโยคไหนที่หนูคิดว่ามันจะต้องแรงคำไหนมันคือเรื่องของอารมณ์
เพื่อนกำลังคิดว่านันเป็นคนร้องเพลงแบบ มันทั้งชีวิตมัน monotone มาตลอดเลยค่ะฉะนั้นเวลาถ้าครูบอกว่ามี dynamic มันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่กำลังคิดว่าลองแบบถ้าให้ลองตัวเองลองทำเวอร์เวอร์ไปก่อนได้ไหมคะมันจะพอดีไหม
ต้องดีไซน์
อ๋อ
ไม่รู้
ใช่ต้องกล้าที่จะใส่ dynamic ว่าเยอะกว่าที่เราคิดต้องเยอะกว่าที่เราคิด
ต้องเยอะกว่านิดนึงเยอะเยอะขึ้น
ได้
แล้วมันถึงจะชัดออกมา
ลองไหมคะ
แล้วเดี๋ยวค่อยปรับ
สมมุติว่า
ลองดูลองดูลองดู
ลองแบบเวอร์เวอร์ของนันนะอันนี้คือเวอร์ของนันนะ
ลองดูลองดู
แต่ไอ้รักอยู่ที่ใดเนี่ยเสียวมากเลยใช่ไหม
เฮ้ย
รักรัก รัก รักอยู่ที่ใด ทุกใจอกเอ๋ ขอจง ลงเอย ด้วยดี ได้รู้และได้ยินในข่าวร้ายบางอย่าง ได้รู้ทุกครั้งก็ยังห่วงใย อย่างน้อยฉันและเธอก็เคยรักเคยฝากหัวใจ ยิ่งได้รู้ว่าเธอไปกับเขา ลำบาก ได้รู้ว่ารักเริ่มจะกลับกลาย ถ้าทิ้งไว้ไม่นานก็คงแย่ คงแตกกันไป ทบทวนกันดูสักทีดีไหม แล้วเปิดใจ สักหน่อย แล้วนับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อยค่อยพูดจา อย่าให้เหมือนเมื่อครา ที่เรา ได้ทำพลาดมา ก็อย่าให้ เสียน้ำตา ให้เธอและเขา เข้าใจ และให้อภัยเหมือนที่เคย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี
ครูว่านะมันมีโน้ตสองอันที่ครูว่าที่เราดีไซน์มาแล้วมันดูประหลาดคือโน้ตคำว่าหัว
อะไรนะคะ
คำว่าหัวใจกับคำว่าร้อย
เตรียมใจไว้